คึกคักครับ โอ้โห ทุกคน มาครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา FC นะครับผม มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนธัญญารัตน์นะครับผม ที่ตลาดแม่สะไบทองนะครับผมวันนี้ราคาย่อมเยานะครับผมนี่ราคานี้เลยทุกคน ตามป้ายนี้นะครับผม มีทุเรียนทุกวันนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับผม เป็นร้านผลไม้ตามฤดูกาลนะผมร้านใหญ่มากทุกคน ทุเรียนก็เยอะนะครับ
มาเนื้อไหนดีจ้า อันนี้ก็2 โล 7จ้า อันนี้แกะค่ะ2 โล 7ดูเนื้อเรียบร้อย2 โล 7 405 บาท
เจ๊ไม่เอาอะไรหรอ วันนี้ไม่มีออเดอร์หรอ มีออเดอร์เปล่า
ไม่มีอยู่3 วัน
405 บาทพี่5 บาท
เรียบแล้ว
อ่ะหนู
ไปเที่ยวจันทร์ ไม่ได้ไปกินทุเรียนนะไปกินปูเดี๋ยวเรากลับมากินทุเรียนแม่สบายนี่แหละ
<laughs>
ไม่ต้องกินไกลหรอก
ไปกินปูดูเหี่ยวเยอะเลยนะ
ไปจันทร์นะเดี๋ยวเอากลับไปสบาย
มันออกอะไรนะ
เรียบร้อย หนึ่งคิว
52ได้ขอบคุณหลายจ้า
มา
แล้วบางเนื้อหรอบอก ได้ถูกหวยเหรอ
ฝั่งนี้ก็ปอกไม่หยุดเลยนะครับ
อ้าวทางไหนต่อ
พักเบรก
นี่นะครับ 405 บาท
จ้ะพี่ขอบคุณค่ะ
เลือก เล็งไว้เลย มักลูกใดเล้งไว้เลยครับ นี่บ่ครับเนี่ย
เปิดมาเลย
เดี๋ยวแม่ค้ากรีดเนื้อให้ <laughs> ขอพูใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มใน จัดมันรวดไปท่านครับ พาเช็คเนื้อก่อนนี่เห็นไหม
3 โล 2ค่ะ480
โอ้ครับ
สวย
ผู้ใหญ่เหลือง
อยากได้ผู้ใหญ่แล้วก็ได้ผู้ใหญ่
<laughs>
66 บาท
เดี๋ยวยังบอก ไปสิไปเอาอ่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาอันนั้นอีกน้ำนะจ๊ะ
จ้าจ้า
อ๋อ
เลือกเลยค่ะร้านเดียวกันเลย
แม่นครับไปเลือกกันเลยครับมังคุดเงาะนะครับ หมากไฟลิ้นจี่ ครบทุกอย่างครับ มันมีแต่หมากตะกบ
มีแต่บักตะโกบ
<laughs>
ตะโกบบักเล็บแมว
ครับ <laughs> เรียบร้อยทุกคน มาดูลูกนี้
ไม่ได้แล้วผม
ได้
มั่นใจ แต่ลูกนั้นนะมันแข็งเลยอ่ะ
อ๋อ
วันนั้นกินกรอบเลย ค่ะ
อืม
เนี่ยกินอร่อยนะเนี่ย
นี่ซื้อไปแก้ตัวแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ ถ้ามันแข็งก็อย่าเพิ่งเอาเข้าตู้เย็นครับ เอาไว้ข้างนอกก่อน
ผมใส่เข้าไปแล้วไง
อ๋อ ถ้าเข้าตู้เย็นแล้วมันก็อยู่เหมือนเดิมครับ
กาเส้นโตเลย
ครับ ต้องเอาไว้ข้างนอก นอกตู้เย็นก่อนครับ อย่าเพิ่งเอาเข้า ข้ามคืนหนึ่งก็นุ่มแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
มีเยอะทุกวันนะทุเรียนนะครับผมมาเลยนะครับผมปักหมุดปัก GPS มาเลย ร้านธัญญารัตน์ ทุเรียนหมอนทองนะครับผม
บ้านบน
แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผมปักหมุดปัก GPS มาได้เลยนะครับ ตลาดแม่สบายทองนะครับ ผลไม้เยอะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ อาทิเช่นทุเรียน เงาะมังคุด มะไฟแอปเปิ้ลมะม่วงนะครับ ส้มนะครับ แตงโมก็มีนะ
เหลือเนื้อกี่โลนะ หายไปเกือบสองหายไป2 โลอ่ะ เท่าไหร่เอ่ย
เลือกเลยครับ ชอบแบบไหนครับ
3 โลครึ่งก็
เนื้อสุก พี่ครับ
เอ้ยสนิทกระดัง หนูก็ต่อเขาจังหวะเนี้ย แล้วกินในตอนนี้ค่ะ
ตอนเสิร์ฟเลยเอ้ย เอกเขาก็ตอนป่ะ มันต่อมันเป็นอันนี้ว่าเขาถือตัว
มันเสียเซลล์มันเสียเซลล์เดี๋ยวครับ
เจ้ากระจายไอ้ที่เขาบอกว่ามวนหนึ่ง แม่เขากระจายเขาเป็นคิวมันว่า
นี่นะ
เอาคนหาก็เจ้าเนี่ย
ไอ้ ไอ้ดอนบอกว่าโอ้ยบอกให้กินเลย
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเลยนะ
<laughs>
จับไหมไอ้เจ้า เจ้ากินแล้วเหรอ
อืม
เนื้อก็เหลืองเลย โอ้ตรงนี้ทำไมมันใหญ่
อ่า ชอบเนื้อไหนบอกได้เลยนะครับ
พี่ทานเนื้อไหนจ๊ะ ได้กินอะไรเนาะ
นี่
ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับทุกคนดู
เอากี่โลนะลูกนั้นน่ะ
กิโล 3 โล
ไม่ถึง นี่375 บาทเอง
เหรอเอาใหญ่กว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
เอาใหญ่กว่านี้หน่อย
ได้สิคะ
เดี๋ยวคนข้างๆไม่อิ่ม
ครับบอกอยากได้ภูใหญ่ๆเดี๋ยวเจ๊หาให้
เนื้อสวยมากเจ๊
อืม
เจ๊ดู อร่อยเลยนะเนี้ย เหมือนวันนั้นเป๊ะ
บอกว่าเหมือนวันนั้นเป๊ะ
เหมือน ได้
3 โล 3 3 โล 3อ่ะแล้วก็เอาแบบว่า เนี่ย
เออแม่อยู่นี่
เอาอันนี้ให้พี่เขา ที่เขาชอบแบบลูกวันนั้นเอาไปอ่ะมีแข็งลูกนึง มีกำลังกินลูกนึง
ไม่วันนั้นเดียวลูกเดียว
เอาไปลูกเดียว
เอาแบบนั้นเลยวันนั้นน่ะกรอบมันแข็ง
แล้ววันนี้เอาสองลูกไหม
ได้เอา
<laughs> เห็นไหมใช่
อันนั้นน่ะถูกใจเขาแล้ว
เออ
จบไปไม่ต้องตีกัน
ใช่ กินคนละเนื้อใช่ไหมครับกินคนละเนื้อต้องเอาคนละลูกไปเลยแบบเนี้ย <laughs>
นั่นแหละ
มีเยอะครับวันเนี้ย
ลงตัว
ลงตัวคนละลูกลงตัวเลยนะ
โล 3กับ 2 โล
คิวนี้ก็จัดไป2ลูกเลยนะทุกคน ดูกันยาวๆไปเลยครับเนี่ย บรรยากาศหน้าร้านนะครับ สุดปังมากๆนะครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
จ่ายนะ จ่าย 870
ขอไป
สวัสดีคนสวย
โอนแล้วนะ
จ้าพี่ขอบคุณจ้า
มากิน
ตามกันไม่ได้เลย
อืม
นี่ก็เดินตามมันกันแหละ
ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ
นั่นสิล่ะ
เขาจือเขาได้เขาเราไปกองนะคะยาวเลย นี่ค่ะลูกใหญ่นะคะ หวานมากจากกระเพาะค่ะเนื้อเยอะ หวานฉ่ำ ฉ่ำมาก แผลตรงนี้นะเจ๊เนาะ รอแป๊บนึง
เสมอไหม
เสมอ
สแกนได้แต่ตา
เสมอค่ะเดี๋ยวให้เจ๊เขาบอกให้นะคะลูกใหญ่ลูกแรง
เจ๊จัดการ
นี่ค่ะดูเนื้อครับ เอาไปแน่เอาว่างบ่ได้
พี่เขาแล้ว
คุณพี่จ๋าางให้หน่อยจ้า
กำลังวัดจ้าว ใช่ค่ะ
เออ
เจ๊ค่ะเดี๋ยวกำลังตอนนี้ลูกใหญ่ไหมคะ
รอได้กินภูเขาไฟ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
อืม
คือไม่มีแผลที่นอนไม่หลับนะแต่ละวันเนี่ย ว่าเท่าไหร่ ไม่นิ่มแน่นอนค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
มีจ้า
เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนธัญญารัตน์นะครับ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ